ท่านผู้ชมครับ บุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับ วันนี้ 26 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันหยุดชดเชยครับผม มาฆบูชาเนาะ เดือนนี้มี 29 วันนะครับ คนล่าใบก้ามปู <laughs> วันนี้ เจาะกลางใจเมืองเลยครับผม โหใบก้ามปูสวยมากก็เลยต้องมานะ อยู่ข้างๆสถานีรถไฟเมืองนครราชสีมานะครับ ถามเจ้าหน้าที่บอกว่า ขนไปได้เลยครับไม่หวงครับว่ะ ก็เลยจะ วันนี้เตรียมมาเต็มเลยนะครับ เตรียมมาเต็มเลย โอเคขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ที่ติดตามนำไปหมักนะครับ ใช้เองบ้าง ให้บริการบ้างใครสนใจนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับของการ ทำงานนะได้ทั้งกำลังได้ทั้งอะไรต่างๆหลายๆอย่าง แล้วก็ทำให้บ้านเมืองสะอาดสะอ้านด้วยนะครับผม ก็เป็นวิธีของคนที่ไม่อยู่เฉยๆขอบพระคุณครับผม 0818787089 สวัสดีครับ